ไหนบอกได้เลยค่ะ อันนี้ secret ด้วยนะ Secret ก็คือเขาจุ่มออกมาปุ๊บเป็นตัว limited
ไม่ใช่หรอก
เอาแล้วไหนสีม่วงอ่ะเจ็ดลาย
อันนี้อันนี้ก็ม่วงอยู่แล้ว
ถือไว้ก่อน
ม่วง
อันนี้หนูซื้อให้มันนี่แหละ ไม่สีขาวลูก ตัดบทตัดบทจะเริ่มตัดบทละตัดบทละ มานี่เอาตัวนี้ตัวนี้นะนี่น่ารักเอาตัวนี้
นี่มันเอาเอาหนังไปตากใช่ป่ะ
ฮะได้ครับ
ได้ช่วงเนี้ย ไม่เอาตัวอื่น อีอย่างเนี่ย
ดูอะไรดูรายากิอะไรหรือเปล่า
หมดอายุวันที่สิบสี่ วันนี้เลย มาเลย
ไม่มีตัวเมียนะมีแต่ตัวผู้
ทำไมอ่ะ
ตาครับ
ปลาครับ ไม่มีปลาครับ อุ้ยเยอะนี่นี่นี่ มันกี่ขวด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวถ่ายพ่อเขาลงไหนพี่โอถ่าย
ได้เลยครับ
ต้นเนี้ย
ซากุระซากุระ ซากุระ
นี่ นั่งนี่นั่งหันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้ เดี๋ยวหันหน้ามาทางนี้ อ่าโอเคเอาเอาหันหน้ามาทางนี้ถ่ายรูปมาหน่อย
จะหลับแล้วโอ เราไม่ไหวแล้ว
จะหลับ
มาแล้ว ให้ขับให้ไหมพ่อปวดคอปะ
แม่ แม่
รสจาง กินตลอดทางเลย
รสรสชาติเป็นยังไงคะ
ละมุนลิ้นมากค่ะ
อาหนูอะ อาหนูกินตลอดทางเลย กินตั้งแต่ พัทยามาถึงเที่ยวมาถึงนครสวรรค์
บอกว่าอย่าเพิ่งเติมให้อาหิวบ้างเด้อ หิวเลยบ้างอาจารย์หิวเลย